สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมนี่เล่นเล่นตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วไม่ใช่หรอคุณผู้ชมครับสวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอกราบขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามผมผลผลงานผมด้วยนะครับขอบคุณจากหัวใจจริงเลยครับคุณผู้ชมครับคือทุกคลิปผมพยายามทุ่มเททำทุกคลิปมากเลยครับคุณผู้ชมแต่แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกันครับที่มาอัดคลิปตอนนี้เห็นคุณผู้ชมแบบอยากให้ผมทำคลิปต่อๆไปผมก็เลยมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับวันนี้อาจจะอัดคลิปช้าไปหน่อยก็ต้องขอโทษ <laughs> ขอโทษกันด้วยนะครับช่วงนี้ติดซีรีส์ซีรีส์ฝรั่งอย่างหนักเลยครับทุกคนเลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนะครับแต่อย่างน้อยก็จะพยายามหาเวลามาทำนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมว่า <laughs> ผมจะทำอะไรดีวะแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมขอคิดแป๊บนึงนะครับ <laughs> คิดออกสักทีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาลง Nether กันนะครับผมรู้สึกว่าผมจะไปฟาร์มในในเมืองนรกก่อนนะครับทุกคนครับรู้สึกว่าเราต้องเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวทรัพยากรในในในนรกก่อนนะครับทุกคนไม่ค่อยมีอะไรเลยครับตอนนี้ ขออนุญาตเข้าไปก่อนนะครับพี่ครับ เดี๋ยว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 มีจะอย่าเพิ่งกลับคืนโอ้โหเดี๋ยว <laughs> พี่มายังไงครับพี่อย่ามันโหดร้ายนะครับผมว่าพี่ ตายด้วยนิ้วมือของผมดีกว่าครับเดี๋ยวจะไปตายด้วยนิ้วมือคนอื่นมันไม่ดีนะครับอย่านะครับคุณโอ้โห Enderman นี่ทุก อี พี คือเจอพี่ <laughs> พี่แกเขาอยู่ทุก อี พี เลยครับ Ender มง Enderman เนี่ยโคตรจะเกลียดเกลียดโคตรๆเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนครับทุกคนครับตรงนี้ตรงนี้ดีครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแตกแตกแตกแล้วทุกคนทุกคนใจเย็นๆครับอย่าพึ่งอย่าอย่าพึ่งนะครับโอ้โหลนทุกทีไม่น่ามาเลยมาทำร้ายตัวเองอีกแล้วผมเล่นแต่ละทีนี่เดี๋ยวมัด โอ้พี่ครับคือกูทำอะไรของผมทำอะไรเดียวพี่ถ้าผมตายตอนนี้คือผมเดี๋ยวพี่อย่าอย่าใจเย็นครับผมว่าไม่ตายครับทุกคนเรามีเกาะเรามีเกาะเพชรนะครับทุกคนแค่นี้มันจะทำอะไรเราได้ครับเออลืมเอาแอปเปิลทองมาด้วยนะครับพูดไม่รัวเอ้ยไม่ใช่พูดอย่างรัวพูดไม่หยุดไม่หย่อนเดี๋ยวคุณ Enderman ครับอย่าเล่นทีเผื่อนครับตรงนี้คือบล็อกอะไรก็ไม่รู้นะครับขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับทุกคนครับเพื่อเพื่อเอาไปใช้ในบ้านนะครับรู้สึกว่าอยากได้จัดๆครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวข้างบนเป็นอะไรครับเดี๋ยวพี่เป็นใครโอ้โหสลงสลิมเดี๋ยวตรงนี้มีลาวายมีทุกที่เนาะเราวงเราเดี๋ยวพี่อยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้โดนไฟไม่ใช่หรอ เมื่อกี้โดนไฟไม่ใช่หรอไม่เป็นไรครับแต่ว่าเรามีเกาะเพชรนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่พี่สลงสลามตายครับขออนุญาตเดี๋ยวพี่อย่าลงลาวาสิครับเดี๋ยวของมันก็ไหม้ไปหมดสิครับพี่ครับเดี๋ยวพี่เยอะอะไรเยอะอะไรกันขนาดนี้ครับคุณครับเดี๋ยวเบียเดี๋ยวอย่าแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวคุณครับคุณนี่ตลอดเลยคุณนี่อารมณ์เหมือนพี่ Enderman เลยพี่ Enderman นี่ชอบตีผมเลยไม่รู้เป็นโรคอะไรตีแต่ผมเดินเดี่ยวพี่ไปอยู่ตรงไม่จะอุ้ยอุ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วทุกคนครับขออนุญาตรับประทานไก่น้องไก่ก่อนนะครับเนื้อไก่แป๊บนึงเนื้อไก่เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกทำไมแหลกจะจัดเมืองนี้มันแหลกยิ่งอัดคงอัดคลิปไปด้วยเดี๋ยวพี่ไม่แจกไม่แจกไอ้ลูกบอลเลยเหรอครับคุณครับโอ้โหแจกมาสามลูกตัวยังใหญ่โคตรขี้งกเลยครับ <laughs> ขี้งกกันจัดนะครับพี่ครับตรงนี้เป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้ว่าผมว่าตรงเนี้ยทุกคนไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันเอาไปปลูกในในเมืองเราได้ครับทุกคนครับเราจะเอาเห็ดไปด้วยครับทุกคน <laughs> คือมาฟาร์มครับ อี พี นี้ไม่รู้จะทำอะไรครับตอนแรกว่าจะคิดว่าจะเลิกเล่นแล้วครับจะไปเล่นเกมอื่นแล้วครับทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่ามีคนจะชอบนะครับในผลงาน <laughs> ที่ผมเล่นเกม Minecraft ครับดูเหมือนจะเล่นกากๆไปหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเสียงอะไรก็ไม่รู้มีเสียงมีเสียงเดี๋ยวตรงนี้ขุดได้เหรอ ตรงนี้เป็นบล็อกอะไรไม่รู้นะครับทุกคนผมว่าแต่ตรงนี้เป็นไม้นะครับใช่ครับโอ้โหถือว่าเป็นไม้ที่ดีครับตรงนี้มาประกอบเอ้ยเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะ นี่ครับทุกคนเอ้ยมาทำเป็นบ้านได้นะครับโอ้โหยังเจมเจมจัดจัดเดี๋ยวเมื่อกี้เห็น เมื่อกี้เห็นทองไม่ใช่เหรอพี่ครับทองอยู่ตรงไหนฮัลโหลครับพี่ครับเอาอยู่นี่ครับทุกคนไอ้ตรงนี้มันเก็บได้ครับผมจำได้ครับผมเคยมาเก็บนะครับพี่ครับทุกคนต้องขออภัยในเมืองนี้นะ เมืองนี้ผมเล่นโคตรกากเลยครับทุกคนครับกากจัดจัดคือผมเล่น Minecraft ในจอยครับเดี๋ยวพี่จะร้องอะไรกันตอนนี้ร้องตลอดนะพี่พี่กงพี่แก๊สพี่นู่นผู้นี้เดี๋ยวจะไปพูดอะไรเดี๋ยวพูดมั่วตลอดคุณผู้ชมครับขออภัยที่พูดเร็วด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมเป็นคนชอบพูดมากเลยครับคุณผู้ชมต้องขอกลับอภัยประทานโทษ <laughs> อย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมเอาเดี๋ยวพี่ลงมาสิครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเราไม่เอาเยอะครับทุกคนเราเอาพอดีพอดีผมว่าผมจะไปฟาร์มเวลด้วยครับทุกคน ไปดูรอบๆนะทุกคนเนาะไอ้ตรงไอ้ตรงนี้เราก็อยากได้ครับไอ้หินไอ้หินเรืองแสงครับทุกคนดีไหมดีไหมเดี๋ยวพี่โอ้พี่หมูผมยังไม่ได้ตีพี่นะพี่เป็นใครโอ้โหเดี๋ยวพี่หมูตัวนี้ไม่เคยเห็นครับยังไม่เคยเห็นเลยครับทุกคนครับอย่านะครับพี่หมูเดี๋ยวพี่หมูครับเดี๋ยวอุ้ยพี่หมูให้อะไรมาอุ้ยให้ดาบมาด้วยครับทุกคนโคตรดีดีจะจัดเดี๋ยวคุณตรงนี้ <laughs> ห่วงของจะจัดต้องเอาของไปเยอะครับทุกคนเรามาเรามาทั้งทีครับเรามาเสี่ยงชีวิตกับการอยู่ในเมืองนี้ทั้งเดี๋ยวแหลกตลอดแหลกทุก อี พี พี่จะมาแหลกอย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ชอบคุณผู้ชมไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมไม่ชอบไม่เท่าไหร่ผมก็ไม่ชอบครับพี่ครับ โอ้โหพี่เอนเดอร์อยู่ตรงนี้ตลอดเลยอยู่ทุกวี่เดี๋ยวตรงตรงนู้นเดี๋ยวพี่โกงพี่แก๊สมาดิครับพี่ครับอย่าทำไมเขาไม่ตีเราใช่ไหม <laughs> เขาไม่ตีเนาะโอเคครับอย่าตีผมนะครับพี่โกงพี่แก๊สพี่นุ่นพี่เดี๋ยวจะพูดมั่วแล้วพูดมั่วตลอดอุ้ยพี่ทำไมพี่หมู พี่หมูมาสองโอ้โหมาเยอะจะจัดพี่หมูชิปหายทุกคนใจเย็นเดี๋ยวครับพี่ครับพี่ใจเย็นเบียร์พี่อย่าเดีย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 อือแจกโอ้โหพี่หมูนี่แจกดาบทองรัวๆเลยนะครับทุกคนครับถือว่าร่ำรวยร่ำรวยกันจัดๆนะครับทุกคนครับตรงนี้พี่รามพี่รามเป็นไงครับพี่รามครับขออนุญาตขอลูกไฟสวยครับพี่แจกอันเดียวเดียแจกอันเดียวไม่ดีนะครับพี่ครับเดียอื้อพี่ตีผมตลอดเลยไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบตีผมนะพี่คนนี้เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับทุกคนตรงนี้นี่อยากได้มั้งเอ้ยเดี๋ยวมีลาวงลาวาเฉยโอ้โหโคตรขี้โกงโคตรขี้โม้มันลงลาวาตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันจะมีหินก้อนหนึ่งนะครับที่หายากนะครับเห็นไปเห็นยูทูบเบอร์คนอื่นเล่นนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะหาเจอไหมครับทุกคนครับ <laughs> ตอนแรกก็จะฟาร์มแค่พอประมาณสุดท้ายติดลม ฟาร์มจนหมดเลยครับตรงนี้เดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยวจะตกอีกตกไม่ได้นะครับพี่ไม่ได้เอาน้ำมานะครับทุกคนครับผมว่าเราไปกันดีกว่าเนาะไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะถึกอยู่แล้วอุด <laughs> ชิบหายทีเดียวนี่ผมตายนะทุกคนครับแย่นะครับพี่ครับแย่มาเล่นทีพงทีเผลอนะผมขอร้องอ่ะผมกราบแทบเท้าเดี๋ยวมีเศษเหล็กครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวขุดมันแหลกอะครับทุกคนครับผมไม่ไหว อี พี อี พี นี้ถ้าผมตายนี่คืออย่าโทษผมนะครับว่าผมกากนะครับทุกคนครับที่จริงคือผม <laughs> ผมกากอยู่แล้วครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่หมูอีกแล้วพี่หมูตลอดโอ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตายตายแน่ๆตายแน่ๆพี่ได้อย่าพี่หมูเบียพี่หมูโอ้โหพี่หมูเล่นหน้าไม้ด้วยโอ้โหมีอาวุธใหม่ด้วยโคตรขี้โกงขี้โกงตรงนี้เห็นแวบๆเห็นแวบๆเดี๋ยว โคตรห่วงของห่วงเดียวพี่คนนี้จะพ่นไฟใส่ผมอีกแล้วจะพ่นไฟตลอดเวลาไม่รู้เป็นโรคอะไรวันๆไม่ทำแล้วเดี๋ยวพ่นไฟตลอดเวลาคลิปนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรนะครับทุกคนครับผมว่าผมมาฟาร์มมาฟาร์มเมืองนรกแล้วกันครับทุกคนครับเพื่อที่จะนำไปประกอบที่บ้านนะครับตอนแรกผมว่าผมจะทำคลิปใหม่นะครับโดยที่ว่าจะไปจะไปเล่นแบบโหมด hardcore นะครับรู้สึกว่าโหมดนี้มันอ่อนเกินไปครับผมรู้สึกว่าผม เฉยๆครับไม่ไม่ค่อยอะไร <laughs> นี่นี่ขนาดอ่อนนะครับทุกคนครับนี่ขนาดอ่อนนี่จะไม่ไหวอยู่แล้วโอ้โหคุณจะโม้ไปไหนครับคุณคนนี้ <laughs> เขาไม่ได้คนคนนี้คุณคนนี้มันได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมูพี่หมูตัวนี้ไม่ทำร้ายแล้วนะพี่หมูตัวนี้เขาใจดีเดี๋ยวรู้สึกรู้สึกเหมือนกลับมาที่เดิมยังไงไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับใช่ไหม ถ้ามี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ครับพี่ครับทางกลับบ้านก็จำไม่ได้โคตรจะจบจบจะจัดช่างมันครับเราจะไม่จำทางกลับเดี๋ยวพี่พูดเดี๋ยวพี่พ่นไหมเฮ้ยทำไมเขาไม่ตีเราอะครับทุกคนอุ้ยโคตรใจดีเลยอุ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วเดี๋ยวไม่ได้ด่าอุ้ยโคตรขี้โม้บอกทำไมบอกไม่ตีพี่พี่มาครับมาเลยครับตายไหมไม่โดนไหมโดนไหมมาอีกทีครับคุณครับคุณโอ้โหคุณขี้โกงกระจัดหลอกให้ตายใจคุณมันสีคุณมันอสรพิษคุณมันนางตัวดีเดี๋ยวคุณจะระบงระเบิดใส่ผมอีกไม่น่าขออนุญาตเก็บก็โอ้ยขออภัยครับหมาเห่าครับขออนุญาตตัดคลิปแป๊บนึงครับ <laughs> ทุกคนครับที่ผมต้องตัดนี่คือหมาที่ข้างล่างบ้านมันเห่าเป็นหมาหมาในบ้านผมนะครับมันชอบเห่าตลอดเลยไม่รู้นะมันคนมานิดมาหน่อยนี่เป็นไล่กัดตลอดเลยคือผมนี่ต้องอัดคลิปจนหัวลงหัวร้อนไปหมดนะครับต้องลงไปกระทืบสักตัวสองตัวไหมครับทุกคนครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเห่านะขอแค่ตัวนี้ก่อนพี่กงพี่แก๊สพี่ยานะครับพี่ครับไม่ไม่ได้นะอย่าเดียเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์อุ้ยอุ้ยได้ได้ได้น้ำตาครับได้น้ำตาโอ้โหได้น้ำตาเฉยสุดยอดครับคุณครับโอ้โหโคตรเก่งผู้ชายคนนี้ช่ำชองจะจัดแม้จะเป็นใครเขาก็ไม่หวั่นครับได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่นมาจากไหนวะเนี่ย มาภาคมั่วทุกเกมครับคนนี้ครับเดี๋ยวยังไงทุกคนตรงนี้มีอะไรไหมครับไม่มีนะครับมีแต่พี่หมูพี่หมูเขาไม่ตีนะครับอย่างน้อยพี่พี่หมูก็เป็นมิตรกับเรานะครับผมขออนุญาตหาบล็อกก่อนนะครับทุกคนครับรู้สึกว่าพี่เดี๋ยวโอ๊ยเมื่อกี้ไม่ตีไม่หรอเมื่อกี้ <laughs> พี่พี่หมูอย่าทำนะพอเราเป็นมิตรกันเนาะพี่หมูเนาะเราไม่ตีกัน <laughs> อย่านะครับคุณหมูครับผมไม่รู้จะไปไหนทุกคนเดี๋ยวผมไปเดินไปตรงนู้นก่อนนะครับทุกคนครับ <laughs> หัวเราะแบบชอบใจจะจัดทุกคนครับเราเจอปราสาทครับเดียวโอ้โหใครมาคงมาขุดตรงนี้ไว้ขุดอย่างมั่วเลยคุณครับคุณมาทำขุดอะไรตรงนี้ <laughs> หรือว่าผมขุดวะทุกคน <laughs> จำไม่ได้จำเดียวพี่ตรงนี้ทางคงทางขึ้นตลอดเวลาไม่รู้จะขึ้นไปไหนขึ้นไปนู่นขึ้นเดียวอย่าเบียอย่ารอเล่นครับพี่ครับอย่านะครับตรงนี้มีทางครับผมจะมาฟาร์มบล็อกตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนครับรู้สึกว่าจะจำได้ตรงนี้มันมันของดีเยอะนะครับทุกคนนี่มันเป็นหงเป็นหิน <laughs> มันตกลงมันเป็นหินหรือมันเป็นไม้ครับทุกคนครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่กงพี่แก๊สจะร้องอะไรนักหนาก็ไม่รู้ตรงนี้ทางตันหรือเปล่าครับพี่ครับย่าตันก็พอนะครับชอบมีแต่ทางตันผมนิดเดียวเนี่ยผมคือชีวิตผมมีแต่ความบรรลงบรรลัยตลงตลอดเวลงเวลานะครับทุกคนคือไปไหนก็เจอแต่ปัญหาเจอแต่ปลาเค็ม ไม่มีวันหยุดวันหย่อนเดี๋ยวมาตรงนี้น่าจะได้นะครับทุกคนครับขออภัยที่บ่นให้ทุกคนฟังตรงนี้คืออะไรครับพี่ครับพี่ทำอะไรตรงนั้นนะครับเฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ฟงพี่ไฟอย่านะครับพี่ไฟอย่าอย่าพ่นไฟอย่าตีไม่โดนเบียตีไม่โดนเฉยได้มาหนึ่งแท่งครับทุกคนถือว่าดีเลยครับแท่งนี้จำเป็นนะครับในการผสมยานะครับทุกคนครับผมนี่อย่างชอบชอบจะจัดเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นพี่ฟงเฮ้ยทำไมพี่ฟงเขาไปอยู่กันนะครับพี่ พี่ฟงมาจากไหนวะ ภาคไปมั่วแล้วคนคนนี้ขออภัยด้วยครับคุณผู้แชมเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้แชมนี่ตั้งแต่ อี พี ที่แล้ว ผมอยากถามทุกคนนะครับว่าทุกคนชอบไหมครับที่ผมทำคลิป อี พี ที่แล้วครับรู้สึกว่าผมดูไปผมยังฮาคลิปตัวเองเลยครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพูดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวตรงนี้จำได้ว่าเคยมานะครับทุกคนครับจะมาฟาร์มเฉยครับไม่ได้มาจะมีปลาเค็มแถวนี้นะครับคุณครับเดี๋ยวหมาเพิ่งเห่า หมานี่จะเห่าตลอดเวลาไม่ได้นะครับคุณหมาครับ ขอขุดตรงนี้ก่อนละครับทุกคนครับโคตรชอบฟาร์มจะจัดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหนื่อยเหนื่อยลืมไปว่าเหนื่อยหิวทุกวลงเวลาหิวตลอดเวลาโอ้โหกินไม่ได้กินไม่ได้กินนึกกิน <laughs> เดี๋ยวพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่พูดแล้วดีกว่าทุกคนครับเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงนี้ทุกคนมันเป็นอะไรครับผมไม่เคยเห็นเลยทุกคนเดี๋ยวตรงนี้มันไปปลูกที่บ้านได้ไหมมันเป็นสาหร่ายเหรอครับน่าจะเป็น เป็นไวน์เหรอไม่ไม่ไม่รู้นะอย่าไปรู้เกี่ยวกับนี้เลยเดี๋ยวค่อยไปศึกษาทีหลังครับขุดไปก่อนแล้วกันครับไม้นี้รู้สึกว่าจะไม้นี้เป็นไม้สีแดงนะครับทุกคนไอ้ตรงนี้สีขาวเป็นบล็อกขาวครับโอเคครับ <laughs> ขอวันนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นจะมาฟาร์มอย่างเดียวไม่ไม่อยากมีปัญหาใครทั้งนั้นครับคุณครับอย่ามาอย่ามาเดี๋ยวขุดก็ไม่ได้ตรงนี้ผมอยากรู้มันใช้อะไรขุดกันแน่ครับมันต้องใช้ไม้เหรอต้องต้องใช้ขวานต้องใช้ที่ขุดครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตรงนี้แป๊บนึงก่อนนะครับทุกคนครับคงจะเสียเวลาไม่น้อยครับตรงนี้มีของให้ฟาร์มเยอะจะจัดเลยครับทุกคนครับ ทุกคนครับบางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะไม่ครับผมเล่นตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสี่ นะครับไม่เอ้ยถ้าถ้าจำไม่ผิดก็นั่นจะ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม ครับตั้งแต่เดียวโอ้โหพี่อย่างเยอะพี่อย่างเยอะเยอะจะจัดขอไปก่อนครับคุณครับผมไม่ได้มีประเด็นอะไรกับคุณทั้งนั้นคุณนิดเดินนิดเดินหน่อยไม่ได้ชอบมาคงชอบมาขอลายทรงลายเซ็นตลอดต้อง คุณนี่อารมณ์เหมือนพี่เอนเดอร์แมนตลอดนะครับคุณอย่าทำนิสัยเหมือนคุณเอนเดอร์ดิครับ คุณครับตรงนี้ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้จำทงจำทางไม่เคยได้ตรงนี้มีอะไรไหมครับพี่ครับไม่น่ามีเดี๋ยวตรงนู้นมีโอ้มีทางไปโคตรไกลเดี๋ยวพี่นี่ตลอดเลยนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปอย่าอย่าอย่าเอ้ยเยอะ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 อย่าอย่าอย่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกเฉยไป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 เจอไปเลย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 อย่าเบียอุ้ยคุณโอ้โหคุณนี่ตีว่ะคุณเยอะครับมาเฟียผมไม่เคยกลัวนะครับผมกลัวมาสองสามคนนะครับจะเล่นมุกก็เดี๋ยวผู้ชมไม่หาไม่เล่นมุกแล้วกันครับมุกมาฟงมาเฟียนี่คือทุกคนเขารู้กันหมดมั้งยังจะเล่นอีกเนาะคุณ <laughs> พูดกับตัวเองตลอดเวลาไม่รู้เหมือนเป็นบ้านะตอนเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้ไปได้ไหมครับทุกคนครับตรงนี้น่าจะเป็นพี่หมูพี่หมูเขาไม่ทำอะไรเราหรอกเนาะ <laughs> จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าไว้ใจเกินไปก็ไม่ดีนะครับพี่หมูเหมือนพี่แก๊สเมื่อกี้นะครับไว้ใจเกินไปมายิงลูกฟงลูกไฟใส่ผมเฉยไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็น่าจะฟาร์มแป๊บนึงนะครับทุกคนครับ คุณพี่กงพี่แก๊สครับว่าไงครับอุ้ยเจอทองเดี๋ยวพี่กงพี่แก๊สอย่าเพิ่งปงอย่าหลบได้ครับจังหวะนี้อย่าคุณพี่แก๊สวะเนี่ยเดี๋ยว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 ก็ไม่เอาก็ได้คุณคุณแม่งเกินไปอะครับคุณ <laughs> ไม่เอาเลยครับไม่เอาก็ได้โอ้โหเกินไปเด้อเกินเดี๋ยวโอ้โหคุณมีอะไรกับผมนักหนาผมไม่เข้าใจเดี๋ยวขุดขุดทองครับมันยิงไม่โดนครับมันกากครับทุกคนคือไม่ไม่ค่อยมีฝีมือเนี่ยมันชอบแหลกแหลกตลอดเลยอยู่ในนรกนี่ชอบจะลงจะแหลกไม่รู้จะแหลกอะไรขนาดนั้นโอ้โหคุณครับเดี๋ยวของเต็มครับไม่ได้แหลกครับมันเก็บของไม่ขึ้น <laughs> ของเต็มเฉยพี่ครับโอ้โหโทษเกมอย่างเดียวไม่เคยโทษตัวเองโอ้โหลืมทุกวี่ทุกวันพี่หมูไม่ตีเนาะพี่หมูขอฟาร์มหน่อยนะครับพี่หมูอย่าตีผมนะครับพี่ครับขอบคุณครับทุกคนผมว่าผมต้องฟาร์มพวกทองไว้เยอะครับเพราะว่า <laughs> แอปเปิลทองนี่มันเราต้องทำนะแอปเปิลทองนี่คือบวกบวกอย่างดีครับมันเพิ่มกงเพิ่มเกาะในการจะทำให้เราไปบวกกับศัตรูได้ครับ เดี๋ยวพี่แก๊สทำไมเดี๋ยวนี้ผมจำได้นะเมื่อก่อนผมเล่น Minecraft นะครับทุกคนครับไม่เดี๋ยวตัวอะไร <laughs> พี่เป็นใครอ่ะพี่เมื่อก่อนผมเล่น Minecraft ทุกคนไอตัวเนี้ยมันจะเกิดมาแค่ใน Nether เกิดมาแค่ตัวเดียวนะครับคือต่อไปก็หาไม่เจออีกแล้วต้องเข้าออกเข้าออกหรือเปล่าไม่รู้ผมก็จำไม่ผิดนะครับทุกคนเดี๋ยวหิวตลอด <laughs> เดี๋ยวพี่กงพี่แก๊สจะเพิ่งยิงผมได้ไหมครับขออนุญาตรับประทานกงประทานไก่แป๊บเดี๋ยวพี่ไปก็ได้ครับเมื่อกี้ผมเจอใครก็ไม่รู้ครับหมูเลี้ยงได้ไหมครับทุกคน น่าจะเลี้ยงได้นะครับพี่หมูครับพี่หมูเดี๋ยวเบียร์โอ้โหพี่หมูเดี๋ยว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 พี่หมูอย่าทำเลยเฮ้ยเบียร์เฮ้ยอะไรอ่ะพี่หมูติดฟงติดไฟเฉยทำไมผมติดไฟทุกคนโอ้โหพี่หมูเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายเอาพี่แก๊สก่อนครับพี่แก๊สนี่ พี่แก๊สผมไม่ไหว คุณนี่มันคุณนี่มันคุณนี่มันร้ายเดี๋ยวผมต้องลองฆ่าพี่หมูดูนะครับพี่หมูครับอย่านะครับพี่หมูอย่านะครับคุณเดี๋ยวโอ้ยพี่หมูไม่อมเบียพี่หมูแจกอะไรไหม พี่หมูเขา drop อะไรครับทุกคนครับเขา drop เป็นอุ้ยเดี๋ยว drop เป็นเนื้อด้วย ผมว่าเราไม่เอาไหมเนื้อเราเอาไป <laughs> เมื่อกี้บอกไม่เอาโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหคุณคุณนี่ตลอดเวลาคุณโกงคุณแก๊ส <laughs> เดี๋ยวตรงนี้มีลาวงลาวาอีกแล้วผมว่าผมฟาร์มไม้ด้วยดีกว่าไหนๆเราก็ได้มานะครับทุกคนครับเราเดียเบียโอ้โหคุณนี่ชอบยิงอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วพี่ครับพี่ครับอย่าครับตานี่ของตกหมดเลยนะครับชุดพงชุดเพชรนี่กว่าจะไปทำกว่ากว่าจะไปฟาร์มเพชรมาได้นี่คือเหนื่อยขนาดไหนนะคุณคุณครับอย่านะครับคุณครับทุกคนครับผมรู้สึกเหนื่อยนะพูดมาก <laughs> พูดทั้งวันพูดไม่หยุดไม่หย่อนทุกคนลองกอไปดูดีๆครับผมนี่พูดตั้งแต่พูดตั้งแต่ต้นคลิปยันยันจบคลิปอะทุกคนคือทำให้คลิปมันบันเทิงนะครับทุกคนอย่าด่ากันนะครับทุกคนอย่างน้อยก็ทุกๆคลิปผมก็ใส่ใจทำทุกๆคลิปนะครับทำคลิปทีไรเสียงแหบตลอด <laughs> เหนื่อยทุก อี พี เล่นมันมันมันสนุกอะครับให้ผมทำไงพี่ครับ <laughs> ก็มันสนุกอะเนาะเดี๋ยวคุณอย่าพึ่งนะครับคุณกงคุณแก๊สเผลอสกงสกิดนิดหน่อยไม่ดงไม่ได้เลยนะคุณน่ะเดี๋ยวตรงนี้ไปเดี๋ยวคุณอะไรก็ไม่รู้เดินไม่ได้อีกแล้ว ผมว่าเราน่าจะ เราฟาร์มเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับทุกคนครับเพราะว่า <laughs> อยากได้ของจะจัดครับแถวนี้ครับ <laughs> คุณนี่ตลงตลอดเวลานะพี่หมูเนาะดีอะเดี๋ยวพี่หมูกับพี่แก๊สนี่เขาชอบมีเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนหิวตลอด <laughs> หิวอีกแล้วทุกคนครับโอ้โหเนื้อไก่นี่มันไม่ดีตรงไหนอะพี่ครับทำไมชอบทำเดี๋ยวพี่แก๊สแย่นะครับขออนุญาตกดก่อนนะครับพี่แก๊สครับทุกคนครับรู้สึกว่าทองจะเต็มตัวนะครับทุกคนดูครับของนี่เต็มไม้เต็มตัวไม่รู้ว่าจะฟาร์มอะไรขนาดนั้นอย่างน้อยก็ดีครับเราจะได้มีทรัพยากรมากขึ้นนะครับในการทำฟงทำฟาร์มทำบกทำบ้านนะครับทุกคนครับตอนนี้เสียงเริ่มแหบจะจัดครับทุกคนครับพูดตั้งแต่ตอนเปิดคลิปตอนนี้จะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวจะพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้พูดไปมั่วแล้วกันเนาะ <laughs> พูดไปมั่วก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับไม่รู้จะพูดอะไรครับเดี๋ยวผมต้องทำการจะกลับบ้านดีกว่าไหมอยากอยากกลับบ้านจะจัดนะครับพี่ครับพี่อย่าทำผมนะครับผมว่าเลยครับคุณครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ไปหน้าทางกลับบ้านอยู่ไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาทางกลับบ้านแป๊บนึงนะครับคุณผู้แชมป์ <laughs> เดี๋ยวคุณผู้แชมป์อีกแล้วคุณผู้แชมป์นี่มาทุก อี พี เดินไปก็ มาทีไรไม่เคยจำทางกงทำกลับได้สักทีผมรู้สึก <laughs> จะร้อนหัวจะร้อนที่หัวครับเล่นที่มือไปร้อนที่หัวเฉยเดี๋ยวยังยังไม่ตกครับคุณครับอย่านะครับยังจำทางกลับไม่ได้ทุกคนครับผมต้องเดี๋ยวพี่ Enderman อย่าทำผมนะครับถ้าคุณทำรอบนี้ผมจะเผาเผาคุณทั้งครอบครัวเลยครับคุณครับคุณผมจะไม่ปล่อยคุณไว้เลยนะครับคุณครับตรงนี้มีอะไรไหมครับพี่ครับไม่น่ามีตรงนี้เป็นดอกไม้รู้สึกว่าคุ้นแถวนี้นะครับทุกคนเหมือนจำได้เดี๋ยวพี่ Enderman โอ้โหมีการวุบแวบมีวิบวับวิบวับโอ้โหวิบวับในแถวนี้ตรงนี้มันเป็นคงเป็นควันเหรอครับทุกคนครับเดี๋ยวไปขุดลาวาทำไมกันเดี๋ยวโอ้โหเจ็บอีกแล้วฮ่าอยู่โอ้ยตรงนี้ไม่อ๋อตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหมผมจำได้ผมจำได้ผมจำได้ทุกคนนี่ครับโอ้โหเจอแล้วโอ้โหโคตรมั่วมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่สลามอย่าตีผมนะครับอย่านะครับคุณครับโอเคครับทุกคนค่อยๆไปครับรู้สึกว่าจะต้องกลับบ้านก่อนครับทุกคนครับของที่ผมเตรียมมาก็มีมีเท่านี้นะครับทุกคนครับไม่ค่อยมากนะครับทุกคนครับประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนคือมีมีเศษทองเอ้ยเป็นเป็นเศษอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับที่มันทำทำหินเรืองแสงครับหกสิบมีสักหกสิบสี่กับแปดนะครับแล้วก็แล้วก็มีทองอยู่ที่หกสิบสี่โอ้มีเยอะจัดๆเลยครับฟาร์มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับมาเน้นทองเน้นทองเอาแล้วกันทุกคนช่วงนี้มาขุดทองครับเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายไม่ได้พี่ครับของทั้งหมดอยู่ในตัวไปแล้วกันไปแล้วกันอย่านะครับคุณครับถ้าคุณทำผมนะครับผมจะมาฆ่าคุณทั้งตระกูลเลยนะครับพี่ครับ ผมกลับมาแล้วยังกลับมาแล้วครับคุณครับโอ้โหฝนตกเฉยอย่าลงอย่าแหลกได้ไหมครับพี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาของไปเก็บก่อนนะครับทุกคนครับตรงนี้เป็นฟาร์มผึ้งของผมนะครับผมว่าผมจะทำฟาร์มผึ้งนะครับแต่ว่าทำไปทำไม่เป็น <laughs> ทุกคนตรงนี้ก็เป็นผึ้งที่ผมทำไปเล่นๆนะครับคือไปลากไปลากผึ้งมาจากเมือง เอ็น พี ซี ตรงนู้นนะครับทุกคนไกลจะจัดไม่รู้ไกลอะไรขนาดนั้นขออนุญาตเก็บของที่เราสะสมมาได้ก่อนนะครับทุกคนจะมีอันนี้นะครับคือเป็นสิ่งที่เราเอามาได้นะครับทุกคนครับจะมีน้ำตาแล้วก็มีต้นไม้มีดาบมีแท่งฟงแท่งไฟมีหินมีไม้มีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> พูดไปมั่วตลอดคนคนนี้ไม่เป็นไรครับเก็บไปก่อนครับทุกคนครับ <coughs> เจ็บคอแล้วครับทุกคนต้องขออภัยนะครับ อี พี นี้รู้สึกว่าจะไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนรู้ไหมผมพยายามหาคอนเทนต์มาเล่นนะเว้ยทุกคนแบบไม่รู้ว่า part หน้าผมจะทำอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยครับทุกวันนี้คือที่ผมเล่นก็เพราะว่าเพราะว่าคนดูทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน ที่จริงผมว่าผมเหนื่อยนะครับในกับการทำคลิปผมจะพูดอะไรก็ไม่รู้เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขอใหม่แล้วกันนะครับทุกคนครับทุกคนครับที่จริงอ่ะ <laughs> เอาใหม่เนาะอันนี้เอาใหม่ทุกคนครับที่จริงอ่ะคือที่ผมเล่นเนี่ยเพื่อคนดูเลยครับทุกคนครับเพราะว่าคนดูมีการสนับสนุนมีการคอมเมนต์กันขึ้นเกิดขึ้นมาทำให้ผมรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจในการอยากทำคลิปปกติผมลงคลิปวันละสามคลิปนะครับไม่เชื่อไปดูคลิปหลังๆได้ครับอาจจะไม่ดีเท่าคลิปปัจจุบันนะครับเพราะว่าทุกคลิปทุกคลิปผมจะพัฒนาในการทำคลิปไปเรื่อยครับเพราะว่าถ้าตรงไหนเสียงไม่ดีหรือว่าตรงไหนเสียงมันดังไปเบาไปอะไรประมาณนี้ผมก็จะไปปรับใน เอ อาร์ ไปคลิปต่อไปถัดๆไปครับประมาณนั้นแหละครับทุกคนครับเดี๋ยวผมต้องขอกราบขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับทุกคุณผู้ชมครับแค่อยากมามาเล่นเกมเฉยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าผมจะไปล่าเต่าดูไหมรู้สึกว่ามันจะมีเต่านะครับคุณผู้ชมตอนนี้เสียงแหบหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับต้องขอกราบขอบคุณที่สนับสนุนกันจริงๆด้วยนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมขอกราบขอบคุณจากหัวใจจริงครับจะกราบขอบคุณคุณผู้ชมจนกว่าผมจะถ้าวันไหนที่ผมมีชื่อเสียงเมื่อไหร่ผมก็จะพูดแบบนี้ไปจนถึงวันนู้น <laughs> จะพูดอะไรก็ไม่รู้พูดมั่วอีกแล้วทุกคนครับเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ